เฮ้ยขาแข็งแข็งทำไมขาขยับไม่ได้ เฮ้ยขยับขาไม่ได้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ยพี่มาแล้ว ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถึงแล้วค่ะเด็กๆ
ว้าวสร้างไว้ได้
สวยหรือเปล่า นี่วันนี้อ่ะหมอมีเห็นพี่ไบเบิลกับน้องเบลล่าเรียนออนไลน์เครียดทั้งวันเลยหมอมีก็เลย จัดให้หนูลงสระว่ายน้ำเต็มที่เลยวันนี้
เย้ อยากมีจังค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ลงสระกันนะเด็กๆไป
ครับ
อุ้ยเจ็บ
ขอโทษทีค่ะ ลาลาลา
ไป
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำได้แล้ว
มีครับก่อนลงสระต้องล้างตัวใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับไบเบิลไปไปล้างตัวตรงนั้นก่อนเลย
ล้างไปก่อนนะ น้ำเย็นด้วย น้ำก่อนเลย ว้าวเร่งปุ้งปังเลยเอาหุ่นยางห่อต่อดีกว่า อยาก แปะ เย้ เย้ เมื่อกี้น้องสาดน้ำใส่ตาวะนะครับ เดี๋ยวมา น้องจะไปกระโดดก่อน ไม่ เนี่ยเราไม่ได้เล่นแข่งขันกันอย่างนั้น
อ้าวโทรศัพท์นี้มาลูก เดี๋ยวนี้ไปรับโทรศัพท์ก่อนนะพี่เบิ้ลดูแลน้องดีๆนะลูกนะ
ครับ
เดี๋ยวมามีไปรับโทรศัพท์แป๊บนึง
ครับผม
เล่นกันดีๆก่อนนะคะ
ครับ เอาไว้ทอดนะพี่มุก
สวัสดีค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวดูออเดอร์ให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มีออเดอร์ใหญ่เข้ามา เดี๋ยวต้องเช็คให้ลูกค้าก่อน อืม มีของพอดีเลย ดีจัง มียอดเข้ารัวๆเลยเนี่ย เสร็จละ
เฮ้ยอย่าเนี่ยเนี่ยชูมือออกมาสิเดี๋ยวเราให้ฉันให้อ่ะพี่ให้ขอบคุณ ใส่ฟรียังกับแขวนอยู่ได้เลย แต่ที่จำเป็นมันจุ่มน้ำมาแล้ว
ไบเบิลกับเบลล่าก็เล่นกันเองได้เนาะ งั้นเดี๋ยวแม่ขอช็อปก่อนละกันนะลูก วันนี้เป็นโปรเก้าเดือนเก้า ขอช็อปซะหน่อย
เฮียเดี๋ยวจะว่ายไปว่ายนะตรงนั้นนะ โอเคได้แต่อย่าไปไกลล่ะพี่หนาวขออยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตามไป ไปแล้วนะ โอ้โห ลมแรงจัง ลมแรงพัดน้องไปได้เร็วมาก
อืม อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ เอาหมดเลย เอาทั้งหมดเลย สบายใจจังเลย ช้อปปิ้งแล้วก็สบายใจ ลูกๆก็ยังเล่นกันเองได้ ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ ไม่ต้องไปนั่งดูก็ได้ งั้นเดี๋ยวเปิดซีรีส์เกาหลี รอเด็กๆเล่นไปพลางๆก่อนดีกว่า ใส่หูฟังก่อน
ให้ห่วงยางเกะกะเดี๋ยวถอดดีกว่า โอ้น้ำอุ่นจริงๆสนุกจังเลยโอ้ยกขาแบบนี้ได้ด้วย เฮ้ยขาแข็งๆทำไมขาขยับไม่ได้ เฮ้ยขยับขาไม่ได้ เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย เพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วย อ่ะตุ้ยเป็นอะไรอ่ะตุ้ยเป็นตะคริวเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แป๊บนะเดี๋ยวพี่เข้าไปช่วย ตุ้ยพี่มาแล้ว ไม่ต้องกลัวพี่มาแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อุ้ย ไปตุ้ยไหวไหมเดี๋ยวพี่พาตุ้ยไปหาหมีปะ ตุ้ยไหวไหมมามาหาหมีกัน ไม่ได้ละแล้วหมามีอยู่ไหนเนี่ย เอ้าหมามีมัวแต่ดูโทรศัพท์เลยเหรอเนี่ย นี่ครับนี่ครับ
ฮะ อะไรลูก
น้อง น้องเกือบจมน้ำเลยครับ
ฮะ เมื่อไหร่
เมื่อกี้นี้เองครับ
แล้วทำไมไม่เรียกมีอะลูก
ก็เห็นมีมัวแต่ดูโทรศัพท์อะครับ
โอ้ยพามีไปหาน้องเร็วเร็ว น้อง น้องเป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้างคะ โอ้ยคราวหลังอ่ะมามีจะไม่มัวแต่ดูโทรศัพท์แล้วมีขอโทษนะมีเลยไม่ได้ยินลูกเลยอ่ะ ขอโทษนะคะ ไปพอแล้วไหมลูกกลับบ้านกันเถอะไปลูกไป ไปพี่บ้านช่วยมีพาน้องกลับบ้านแล้วลูกอุ้มน้องแล้วไป
ครับ
ฮึบ ไป ไป บ้าน